เขตลงทัณฑ์ เป็นสถานที่คุมขังสำหรับมารระดับสูงที่กระทำความผิด สถานที่ที่ตัดขาดจากแสงสว่างรวมถึงประสาทสัมผัสทั้งห้า การอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่วันก็ทำให้สภาพจิตใจทรุดโทรมแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นที่เหมาะสมสำหรับฉันมากที่สุด เพราะฉันต้องการที่จะหลบสายตาคนอื่น เจ้าจะอยู่ในเขตลงทัณฑ์เป็นเวลาหนึ่งเดือนงั้นเหรอ แค่ครึ่งวันเจ้าก็ไม่รอดแล้ว กระผมทราบดีว่าที่นั่นทรมานแค่ไหน แต่ถ้าไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ ท่านพ่อก็คงไม่มีวันเชื่อใจผมแน่นอน เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าพูดคำนี้กับข้ามากี่ครั้งแล้ว และทุกๆครั้งเจ้าก็ทำให้ข้าผิดหวังเสมอ ย่อมได้ข้าจะยอมถูกเจ้าหลอกอีกครั้ง และให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย แต่ถ้าผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรล่ะก็ ข้าจะขับไล่เจ้าออกจากตระกูล นี่มันเท่ากับส่งฉันไปตายเลยไม่ใช่หรือไง เพราะทันทีที่ตระกูลไม่ปกป้อง พวกที่หมายหัวคริสตียองก็จะโผล่หัวกันออกมา ครับ ผมเข้าใจดี แต่ถ้าผมแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็ ได้โปรดรับฟังคำขอหนึ่งข้อของผมด้วยนะครับ เจ้าพูดเหมือนกับว่าตัวเองรอดออกมาจากที่นั่นแล้วยังไงอย่างนั้น ตกลงหากเจ้าตระหนักและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ข้าจะรับฟังคำขอของเจ้า ถึงแม้ว่านั่นจะไม่มีทางเกิดขึ้นก็เถอะ คุณชายครับ เขตลงทัณฑ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ คอก พ่อบ้านครึ่งแวมไพร์แห่งตระกูลเขาคาซ่า เข้าใจแล้ว รู้หรือยัง ไอ้สวานั่นบอกว่าจะเข้าเขตลงทัณฑ์ด้วยตัวเองเลยนะ ฮะ ครั้งนี้จะเล่นลูกไม้อะไรอีกล่ะ ก็เรื่องที่มันดูหมิ่นบุตรของตระกูลเวทพิษเมื่อไม่นานนี้ไง เรื่องที่ท่านเขาต้องไปขอโทษด้วยตัวเองนั่นน่ะเหรอ ใช่ ทั้งที่เป็นตระกูลคู่แข่งแท้ๆ แต่ท่านเขาต้องเสียหน้าขนาดนี้ เฮ้อ เมื่อไหร่ไอ้สว่านั่นจะรู้จักสำนึกสักทีนะ ชาติหน้าเจ้านั่นก็ไม่สำนึกหรอก ว่าแต่คิดว่ามันจะทนอยู่ในเขตลงทัณฑ์ได้นานแค่ไหน อืม มากสุดแค่สองวันมั้ง ฉันขอเดิมพันแค่ครึ่งวัน เรามาถึงแล้วครับคุณชาย ถึงกับใช้เดสไนท์มาเป็นผู้คุ้ม สมกับเป็นจักรวรรดิศาสตร์มืดจริงๆ ถ้ามันไม่เข้ามาในเขตลงทัณฑ์ก็ไม่เป็นไรหรอก ท่านพี่ครับ หน้าคุ้นๆแฮะ น้องชายแท้ๆของคริสติยอง เด็กหนุ่มผู้เรียบร้อยและเป็นแบบอย่างของตระกูล เทิร์นฟานแบรอนคาซ่า ตกใจหมดเลย มีธุระอะไรงั้นเหรอ ดูท่าคงไม่ได้มาส่งฉันแน่ๆ ท่านพี่เองก็รู้ดีนี่ครับ ว่าตัวเองคือความอับอายของตระกูล ไม่รู้ว่าคราวนี้จะมาไม้ไหนอีก แต่ถ้าพี่ทำให้เกียรติของตระกูลต้องแปดเปื้อนอีกครั้งแล้วก็ ผมนี่แหละจะเป็นคนฆ่าพี่เอง นี่คือคำเตือน หวังว่าจะเข้าใจนะครับ งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าคริสตียองจะตายด้วยน้ำมือของหมอนี่สินะ เธอเองก็เคยเผชิญหน้ากับฉันในช่วงยุคแห่งหายนะมาแล้ว หมอนี่ขึ้นชื่อเรื่องเวทคำสาปพอสมควรเลยล่ะ ตอนเด็กก็ดูน่ารักอยู่หรอก ดูเหมือนจะฝึกฝนมาอย่างหนักด้วย แต่ก็ยัง ไปให้พ้น สำหรับคนที่เคยผ่านความยากลำบากยุคแห่งหายนะอย่างฉันแล้ว หมอนี่ก็แค่ลูกแมวเท่านั้นแหละ ว่าไงนะ ฉันเข้าใจที่นายพูดแล้ว เพราะงั้นกลับไปซะ ขอเตือนอีกครั้ง ถ้าแกทำให้ตระกูลคาซ่า ปัง หา อะ อะไรเนี่ย ท่าทีนั่นมันอะไรกัน ทั้งมองไม่เห็น ทั้งไม่ได้ยินอะไรเลยสินะ ยังดีที่ปลายนิ้วยังพอรู้สึกได้อยู่บ้าง คงตั้งใจไว้ให้คำหาเสบียงที่เอามาให้ด้วยละมั้ง อย่างน้อยก็จะได้ไม่อดตาย ถ้าเป็นคนธรรมดาคงสติแตกไปนานแล้ว แต่กับฉันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล เพราะตอนที่ฉันเป็นนักล่าสมบัติ ฉันเคยผ่านอะไรที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้ว อีกทั้งการตัดประสาทสัมผัสทั้งห้า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ จะได้ใช้โอกาสนี้มองเข้าไปในตัวเองให้ลึกที่สุด ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีทางฟื้นฟูร่างกายที่พังยับเยินนี่ได้หรอก แน่นอนว่าต้องใช้ทั้งเวลาและโชคอยู่ไม่น้อย วิชาแพทย์ที่ฉันเคยเรียนจนเกือบตาย ตอนที่ยังถูกขนานนามว่าหัตถ์เทวะ รวมกับศาสตร์การปรับเปลี่ยนร่างกายที่เคยเรียนจากคณะละครสัตว์กลายเป็นศาสตร์สร้างกระดูก และสุดท้ายถ้ามีหินเวทมนต์ที่อัดแน่นด้วยมานาหลากประเภทอยู่แล้วก็ ก็พอจะมีหวัง พูดตามตรงฉันนึกว่าจะหาไม่ได้ซะแล้ว เพราะมันแพงสุดๆ เฮ้อ อยู่ในตระกูลเศรษฐีนี่มันดีจริงๆ แค่ไอ้สวะคนเดียวเอ่ยปากขออะไรก็ได้ทุกอย่าง นึกถึงตอนชาติก่อนที่ต้องลำบากลำบนกับอีวานเพื่อให้ได้ไอ้นี่มาแล้ว มันก็ เฮ้อ ขั้นแรกใช้หินเวทขาวในการชำระล้างของเสียในร่างกาย ถึงขั้นตอนนี้จะน่าเบื่อแต่สำคัญมาก ต้องใช้มานาสีขาวชำระของเสียทุกจุดที่สะสมอยู่ในร่างกายทีละนิด ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ร่างกายก็จะบิดเบี้ยวทันที แต่สำหรับฉันแล้วมันง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากซะอีก